สวัสดีครับผมแน็กนะครับผมจากเพจ NAXBIGBIKE นะครับผมวันนี้เรามาดูกับ Suzuki vstorm อีกแล้วนะครับผม รถคันนี้นะครับเบสเดิมคือตัว XT นะครับแต่ทางเจ้าของได้ทำการเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับผมก็ตามสไตล์รสนิยมของแต่ละคนเลยนะครับผม ชุดสีเป็นชุดสีเดิมทั้งคันนะครับผม ไม่มีล้มหรือชนหนักเลยนะครับผมคันนี้ สวยเอี่ยมทั้งคันเลยครับชุดปี๊บ3ใบตรงรุ่นหมดเลยนะครับ การ์ดแฮนด์มีการอัปเกรดนะครับเป็นแบบมีเนียมนะครับป้องกันนะครับผม อกล่างนะครับเป็นของ SRC การ์ดหม้อน้ำ SRC การ์ดไฟหน้า SRC นะครับผมชุดสปอตไลท์นะครับผม ครับดูรอบคันกัน crash bar เป็นของ Moto Skill นะครับผม รถคันนี้ก็วิ่งมาน้อยนะครับผม วิ่งมาแค่ 28,500 นะครับการันตีไมล์แท้เหมือนเดิมนะครับผม สีเดิมสวยๆทั้งคันเลยครับ mark เดิมอยู่หมดนะครับ Traction Control ก็มี 2 ระดับเหมือนเดิมนะครับผม ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ABS ปกติ Traction ปกติหมดทั้งคันครับ ระบบไฟติดครบทุกจุดครับผม สูบ V ก็เสียงนุ่มเหมือนเดิมครับตามสไตล์ V-Strom นะครับ ปี๊บเป็นแบบปลดเร็วนะครับคันนี้ มียกเยื้องด้วยนะครับผมแล้วก็มีตีนเป็ด SRC มาให้ด้วยนะครับ เครื่องเดินนิ่งเงียบครับผม โอเคคลิปนี้ก็รีวิวรอบคันสั้นๆนะครับกับ Suzuki vstorm นะครับใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ 085 1 3 0 6 แน็กครับผมรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ2นะครับผมสนใจซื้อขายหรือว่าปิดไฟแนนซ์ติดต่อได้นะครับขอบคุณครับ